กรรมบันดาลตอน โรคเวรโรคกรรม เรื่องเล่าจากคุณดัชนี เด็กหญิงสมใจเกิดที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ถึงจะเกิดในตระกูลที่มีฐานะพอปานกลาง แต่รูปโฉมนมพรรณหน้าตาของสมใจก็พอจะเข้าประกวดเทพีได้อย่างสบายๆแต่บิดามารดาของเธอรังเกียจการเป็นนางงามเพราะนางงามเมืองในอดีตได้ชื่อว่าโสเพณีคือผู้มีความงามแต่หน้าที่ของโสเพณีก็คือการบำเรอความสุขแก่บุรุษทั่วไป สมใจจึงไม่ได้เป็นเทพีใดๆด้วยเหตุนี้ นิสัยดั้งเดิมของคนเราที่ฝังลึกอยู่ในดวงจิตเรียกกันติดปากว่าสันดานนั้นเป็นสิ่งที่ตกทอดสืบเนื่องมาแต่อดีตชาตินับด้วยกับด้วยกันยากที่จะขัดเกลาให้หมดสิ้นไปได้ สมใจรูปสวยเป็นที่ติดตาต้องใจชายทั่วไปแต่ไม่มีใครหาญเข้าจีบด้วยเกรงกลัวฝีปากถ้าไม่ชอบใจขึ้นมาสมใจจะด่าแหลกไม่เลือกหน้าทั้งยังมีสมองไวปราดเปรื่องสรรหาคำด่ามาระดมด่าได้เป็นชุดๆยังกับปืนกลจนกว่าอีกฝ่ายจะล่าถอยไป โลกนี้มีของคู่กันปราบกันได้เสมองูเห่าคู่กับพังพรงูเหลือมแพ้เชือกกล้วย ผู้หญิงนั้นต่อให้เป็นคาราเต้มวยไทยหรือการต่อสู้แบบไหนมาก็ตามเจอคู่บุพเพสันนิวาสเข้าเป็นจอดทุกราย สมใจก็เช่นกันพอเป็นสาวเต็มตัวก็เจอกับนายตรวจสรรพสามิตหนุ่ม อาจเป็นด้วยคนทั้งสองมีศีลเสมอกันเคยเป็นคู่สร้างคู่สมอบรมกันมาแต่อดีตชาติพอเห็นหน้าสบตากันปุ๊บก็เกิดตรงใจกันปั๊บมันเป็นรักแรกพบ กามเทพอุ้มทั้งสองเข้าสู่ประตูวิวาห์อย่างสมหน้าท่ามกลางความยินดีของพ่อแม่ญาติพี่น้องตามประเพณี หลังจากนั้นไม่นานนักนายตรวจสรรพสามิตก็หอบสมใจภรรยาสุดที่รักไปอยู่แม่สอดเพราะหน้าที่การงานใหญ่โตขึ้น สามีตั้งใจรับราชการด้วยความซื่อสัตย์สุจริตต่อหน้าที่ข้าราชการไทยมีรายได้น้อยเพราะประเทศที่กำลังพัฒนาย่อมไม่มีงบประมาณมากพอคนออกจะล้นงานด้วยซ้ำการที่ฐานะอยู่ในระดับชักหน้าไม่ถึงหลังจึงเป็นเรื่องธรรมดา สมใจจึงออกมาทำการค้าขายหารายได้ช่วยสามีอีกแรงหนึ่งเธอเลือกค้าผักผลไม้ แม้จะได้กำไรไม่มากเหมือนอย่างการค้าอย่างอื่นแต่เธอเห็นว่ามันดีกว่าการค้าปลาค้าเนื้อ เพราะไม่ได้เอาชีวิตเขาเหล่านั้นมาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องมันเป็นสัมมาอาชีวะแท้ๆจึงค้าขายด้วยความสบายใจ นับวันฐานะของสองสามีภรรยาก็เป็นปึกแผ่นแน่นหนาขึ้นตามลำดับ จากครอบครัวที่ยังไม่มีอะไรเลย ก็เริ่มมีบ้านของตัวเองมีรถยนต์ใช้มีเครื่องบำรุงความสุขตามควรแก่ฐานะทั้งสองศรัทธาเลื่อมใสในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และยังปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธองค์โดยตลอดมาครอบครัวจึงอยู่เย็นเป็นสุขและรุ่งเรืองขึ้นเป็นลำดับ บาปอย่างเดียวที่สมใจกระทำอยู่เสมอคือบาปทางวาจาทุกครั้งที่มีโทสะสมใจด่ากราดไม่ยั้งเป็นสิ่งเดียวที่แก้ไม่ได้ เพราะเป็นกิเลสหมักหมมนอนเนื่องอยู่ในสันดานมาแต่ชาติปางก่อนกรรมชั่วนี้รอโอกาสให้ผลอยู่ เป็นเรื่องน่าคิดว่าโรคภัยไข้เจ็บของมนุษย์นั้นนับวันจะรู้จะพัฒนาตัวเองให้ล้ำยุคนำสมัยเป็นเหมือนกัน ไม่นับโรคเกี่ยวกับความเบี่ยงเบนทางเพศเพราะแท้จริงโรคนี้มีมาตั้งแต่ก่อนพุทธกาลเสียอีก ต่างกันแต่เพียงครั้งโบราณยังไม่มีสื่อมวลชนมากแบบหลักชนิดอย่างทุกวันนี้ คนจึงไม่รู้กันแพร่หลายอย่างในปัจจุบันเท่านั้นเอง ไม่มีใครจะบอกได้ว่าจะมีโรคแปลกๆอะไรเกิดขึ้นอีกในอนาคตไม่มีใครทราบว่าโรคประหลาดๆเหล่านั้นเกิดขึ้นมาได้อย่างไร บ้างก็ว่ามันมาจากนอกโลกโดยติดมากับยานอวกาศที่มนุษย์ส่งขึ้นไปในอวกาศแล้วกลับลงมา แต่ที่แน่ๆคือมนุษย์ยิ่งมีจิตใจวิปริตเสื่อมทรามลงมากเพียงใด โรคภัยแปลกๆก็ยิ่งมีมากขึ้นเพียงนั้น ปัจจุบันวงการแพทย์ว่ามะเร็งเกิดจากเนื้อร้ายงอกขึ้นมารักษาด้วยการตัดผ่าเนื้อร้ายทิ้งไปเป็นวิธีหนึ่งให้รับประทานยาวิธีหนึ่ง และฝังแร่กัมมันตภาพอีกวิธีหนึ่ง แต่ไม่มีใครทราบสาเหตุที่แท้จริงของโรคมะเร็งโทษบุหรี่บ้างสุราบ้าง แต่คนที่ไม่เคยแตะต้องทั้งบุหรี่และสุราก็เป็นมะเร็งเสียมากมาย มันเกิดขึ้นได้อย่างไรหรือจะใช่อำนาจแห่งกรรมชั่ว สมใจนี้กฎแห่งกรรมไม่พ้นเมื่อ 4-5 ปีมานี้สมใจได้ล้มป่วยด้วยโรคมะเร็งเริ่มรักษาพยาบาลกันมาตั้งแต่เริ่มมีอาการผิดปกติเรื่อยมา รู้ว่ายาที่ไหนดีต้องหามาจนได้กระทั่ง2 ปีผ่านไปอาการมีแต่ทรงกับทรุดเนื้อตัวเน่าเปื่อยส่งกลิ่นตลบผลสุดท้ายต้องส่งโรงพยาบาลสวนดอกในจังหวัดเชียงใหม่แพทย์ทุ่มเทการรักษาสมใจจนสุดฝีมือคณะแพทย์ลงความเห็นว่า ไม่มีทางใดอีกแล้วที่จะช่วยชีวิตสมใจไว้ได้นอกจากการฝังแร่ซึ่งจะช่วยให้เธอมีชีวิตดูโลกไปอีกประมาณ5 ปีเท่านั้น สมหวังผู้เป็นสามีรับทราบด้วยความหดหู่ใจในเคราะห์กรรมของภรรยาคู่ชีวิต แพทย์ฝังแร่ให้แล้วสมใจรับการรักษาอยู่ในโรงพยาบาลอีกไม่นานก็รำคาญชักรู้แก่วแล้วว่าถึงอย่างไรก็ต้องไม่รอดแน่ขอกลับไปตายที่บ้านดีกว่า เมื่อ3 ปีผ่านไปอาการของสมใจทรุดหนักลงไปอีกเน่าเฟะไปทั่วทั้งร่างส่งกลิ่นเหม็นจนทุกคนแทบจะทนไม่ไหวสภาพของคนสวยปานเทพีไม่เหลือริ้วรอยให้ปรากฏอีกเลย ทุกคนเริ่มรังเกียจตีตัวออกห่างคงมีแต่สมหวังสามีคู่ทุกข์คู่ยากและคนในบ้านเท่านั้นที่ช่วยเหลือดูแลอาหารการกินกันอยู่ สมใจคิดแต่วันเวลาที่ใกล้เข้ามาเหลืออีก200 วันก็จะตายเท่านั้นเองหรือชีวิตคนเรา สมใจปลงตกนอนภาวนาระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งสุดท้ายหมายใจเอาเป็นที่ยึดเหนี่ยวเพื่อจะได้หลับตาตายอย่างสบายใจเมื่อเวลานั้นมาถึง กรรมชั่วกรรมดีให้ผลจริงแล้วแต่โอกาส คืนหนึ่งสมใจหลับแต่หัวค่ำดึกสงัดคืนนั้นเธอฝันไปว่า มีแม่ชีคนหนึ่งใบหน้าผุดพองอิ่มเอิบมีสง่าราศีเข้ามายืนตรงหัวนอนบอกว่าเธอเป็นคนดีสร้างกรรมดีมามากกรรมชั่วที่ทำไว้ก็ได้สนองไปจนใกล้จะหมดสิ้นแล้วจงรีบเดินทางไปที่ดอยสุเทพให้ได้ แล้วเธอจะหายจากโรคนี้แน่นอน บอกเท่านี้แล้วแม่ชีคนนั้นก็หายไป สมใจตื่นจากความฝันตอนใกล้รุ่งเธอทบทวนความฝันด้วยความประหลาดใจและปีตินึกในใจตามประสาปุถุชนว่าเรายังไม่ถึงคราวตายเรารอดตายแน่ต้องไปดอยสุเทพวันนี้ให้ได้ สมใจเล่าความฝันให้สามีฟังอย่างละเอียดถี่ถ้วนอ้อนวอนขอให้สามีหยุดงานเพื่อพาเธอไปดอยสุเทพในวันนั้น แม้จะเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งสมหวังก็ทำตามคำขอร้องของภริยาแต่โดยดีลาหยุดราชการ3 วันให้คนในบ้านช่วยกันหามสมใจขึ้นรถยนต์ ขับตรงไปยังดอยสุเทพด้วยใจวิตกกังวลไป108ว่าถ้าถึงเชิงดอยสุเทพแล้วจะหามภรรยาขึ้นไปบนดอยสุเทพได้โดยวิธีใด รถจอดที่เชิงบันไดทางขึ้นดอยแล้วสมหวังและทุกคนลงจากรถเพื่อจะมาช่วยกันหามร่างสมใจขึ้นไปนมัสการพระธาตุบนยอดดอย แต่ทุกคนก็ต้องตกตะลึง สมใจกระโดดแผลวลงจากรถเดินขึ้นบันไดนำหน้าเลี้ยวขึ้นไปไม่สนใจว่าใครจะปากอ้าตาค้างอยู่ในท่าอย่างไร กว่าคนทั้งหลายจะรู้สึกตัวได้สติสมใจก็ขึ้นไปลิบๆเห็นแต่หลังไวๆเสร็จแล้วเหลือคนขับไว้เฝ้ารถคนเดียว นอกนั้นวิ่งกระหืดกระหอบตามสมใจขึ้นไปโดยเร็วแต่ไม่ทันสมใจหายไปเสียแล้ว ไม่ทราบว่าเธอไปเอาเรี่ยวเอาแรงมาจากไหน เหมือนมีใครดลใจให้สมใจเดินอย่างเร็วไปตามขั้นบันได ถึงที่แห่งหนึ่งก็เลี้ยวหายไปในหลืบหินข้างทางที่นั่นไม่ไกลนักสมใจได้พบแม่ชี ซึ่งมีรูปร่างลักษณะตรงตามความฝันไม่ผิดเพี้ยน เธอก้มลงกราบแม่ชีด้วยความปิติน้ำตาไหลอาบหน้า แม่ชีบอกว่าแม่หนูมาทันเวลาพอดีเอากระดาษแผ่นนี้ไป อย่าให้ใครเห็นกระดาษแผ่นนี้เป็นอันขาดเอาไปกรุงเทพไปที่ร้านเจ้ากรมเป๋อข้างวัดจักรวรรดิส่งกระดาษนี้ให้เขาและเขาจะจัดยาให้เอาไปต้มกินเสีย และฉันขออะไรเธออย่างหนึ่งคือตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปขอให้เธองดเว้นการด่า ต้องไม่ด่าใครทั้งนั้นเว้นโดยเด็ดขาดตลอดชีวิตก่อนต้มยากิน ให้เธอสมาทานศีลห้าและรักษาศีลให้บริสุทธิ์จริงๆไปเถอะ สมใจรับคำแม่ชีแล้วลาท่านกลับ เดินลงบันไดแนวไปที่รถ พอดีกับคนที่ตามขึ้นไปกลับลงมาที่รถพร้อมกันหมดแล้วเธอได้ขอร้องให้สามีส่งเธอกลับสุราษฎร์ทันที หลังจากแวะร้านเจ้ากรมเปิดแล้วเพื่อเธอจะได้ไปถือศีลกินเพลที่บ้านสมหวังตกลงตามความประสงค์ของเธอทุกประการเวลา1 ปีผ่านไปสมใจก็กลับแม่สอดไม่มีริ้วรอยของคนเป็นโรคมะเร็งร้ายเหลืออยู่อีกเลย ใบหน้าอิ่มเอิบสวยสมวัยร่างกายแข็งแรงกระปรี้กระเปร่าออกทำมาค้าขายผักผลไม้ต่อไปตามปกติตราบเท่าทุกวันนี้ ถ้าไม่ใช่กรรมชั่วส่งผลให้เป็นมะเร็งแล้วอะไรทำให้สมใจเป็นมะเร็งจนแพทย์แผนปัจจุบันกำหนดเส้นตายวันตายให้ ถ้าไม่เพราะกรรมดีในอดีตส่งผลแล้วอะไรเป็นเหตุให้แม่ชีส่งกระแสจิตไปบอกหนทางรอดพ้นจากโรคร้ายและความตายให้สมใจเพราะจากแม่สอดถึงเชียงใหม่ใช่ว่าจะใกล้กันนักหนา อะไรจะเป็นเหตุของอะไรก็ตามเถิด แต่แน่ใจเถิดว่ากรรมดีกรรมชั่วให้ผลได้จริงแท้แน่นอนธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม